ถ้าอยากรวย ต้องคิดแบบคนรวย แล้วคนรวยเขาคิดยังไงละ มาหาคำตอบพร้อมกัน จากผลการวิจัยระดับโลก อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมั่งคั่ง ล้วนขึ้นอยู่กับวิธีคิดของเรามากกว่าสิ่งอื่นใด จากการศึกษาวิจัยหลายชิ้นพบว่าคนรวยมีวิธีคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไป ล่าสุดงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ระบุว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนมั่งคั่งมีทัศนคติบวกต่อการสร้างความมั่งคั่ง ในขณะที่เพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั่วไปมีทัศนคติเช่นนั้น ประเด็นสำคัญก็คือคนรวยเขาคิดยังไงกันแน่ จากงานวิจัยหลายชิ้นสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง มองการลงทุนเป็นโอกาสไม่ใช่ความเสี่ยง งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าคนรวยมองการลงทุนเป็นโอกาสในการสร้างกำไรและความมั่งคั่ง ไม่ใช่เป็นความเสี่ยง ในขณะที่คนทั่วไปมักจะมองว่าการลงทุนเป็นความเสี่ยง นี่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการมีวิธีคิดที่แตกต่าง สอง คิดแบบค้าขาย ไม่ใช่คิดแบบผู้บริโภค การวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสรุปว่าคนรวยจะคิดแบบผู้ค้า หรือมองว่าสินทรัพย์ที่มีอยู่นั้นสามารถสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่คนทั่วไปจะคิดในแบบผู้บริโภค ซึ่งเป็นการคิดแบบเสพสินค้า สาม มีทัศนคติเชิงบวกต่อเงิน งานวิจัยของ Brookings Institute ระบุว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยมีทัศนคติเชิงบวกต่อเงิน และรู้สึกว่าเงินสามารถช่วยให้พวกเขามีอิสระและความสุข แต่กลับพบว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปกลับมีทัศนคติด้านลบต่อเงิน และเชื่อว่าเงินเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วร้าย สี่ โฟกัสไปที่เป้าหมายระยะยาว คนรวยมักจะโฟกัสที่เป้าหมายระยะยาวมากกว่าผลประโยชน์ระยะสั้น ขณะที่คนส่วนใหญ่มักจะเน้นความสุขระยะสั้นมากกว่า งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนรวยตั้งใจสร้างความมั่งคั่งเพื่อสร้างมรดกให้ลูกหลาน แต่เพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนธรรมดาคิดเช่นนั้น